มันเรื่อย
มันไม่เหมือนเว
สวัสดีครับ ตอนนี้ ได้มาต่อคิวนะครับได้มาต่อคิว ซึ่งจะถ่าย กับหลักหมุดของ
เดี๋ยวไมอามี่ต้องไปแวะ โรงแรมนี่
เวส
โรงแรมอะไร
คีเวสนะครับ ซึ่งคิววันนี้ยาวกว่าเมื่อวาน นะครับ ยาวกว่าเมื่อวานนะครับ มีคน
เหมือนองุ่นมาก
มา ต่อกันเยอะทีเดียวนะครับ หลักหมุดนี้แสดงถึงว่า เรามาอยู่ใต้สุดของ ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ ก็จะถ่ายให้ดูว่า คนเข้ามาที่นี่เขาก็ตื่นเต้น หวังว่า จะได้มา ชมหลักหมุด นะครับ ก็มีสาวน้อย เหลือนิดเดียวนะครับ มาแซวเราด้วยนะครับ
ได้ยินดิ
<laughs> อ้าว เอาทางนี้ก็มาเข้าคิวดูกับเขาด้วยนะครับมาเข้าคิว
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์คนดัง
<laughs>
ยูทูบเบอร์คนดัง
อ้าวคุณตือบอกลูกศิษย์หรือยังว่าจะไป
ไปไหน
อ้าวจะไปไหมล่ะ
เขาก็บอกว่าเขาจะทำเนื้อเค็มกับข้าวเหนียวไว้ตอนเที่ยง
อ้าว ต้อง confirm เขาทีนะทีเนี้ย ต้องโทรไป confirm เขา
ก็ต้องเอาเบอร์แม่โทรศัพท์แม่แกเพราะว่าแม่แกโทรแล้วก็ยื่นไม่ได้สูง
เอาเบอร์ผมก็ได้เดี๋ยวผมโทรให้ เขาจะได้รู้ไงต้อง confirm ผมไว้ก่อน
ก็บอกว่าข้าวเหนียวเนื้อเค็มไงไว้สั่งไว้ คนละห่อ
ก็ให้ตังค์เขานะ
ให้สิคะงวด
อืม
ให้อยู่แล้วอันนี้
ตามข้อตกลงสิเขาไม่เอาแล้วก็ไม่ยอมแล้วล่ะเพราะเรากินฟรีครั้งหนึ่งแล้ว
ไม่น่าเกลียดแล้ว
เพราะไก่สวยนั่นน่ะเอารถชนไก่เลยชนเลยชน
โอ้ยไก่เขาเดินอย่างสบายใจ
บ้านเราไม่ได้
เขาไม่สนใจรถหรอก
อย่างเงี้ยเหมือนไม่ได้
บ้านเราก็ลาบไก่แล้ว
เหมือนเป็ดเหมือนกัน
เออใส่เสื้อสีอย่างนี้มันอยู่แต่ที่นี่
นะครับใกล้เข้าไปแล้วใกล้เข้าไปแล้ว
ใช่ชอบสีดำแล้วแต่
นะครับใกล้เข้าไปแล้ว
อารมณ์
วันนี้อารมณ์เป็นไงชื่นมื่น
คนเข้ามายืนเข้าคิวรอกันถึง ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
วันนี้เราก็เที่ยวสุดฤทธิ์สุดเดชที่นี่
มีน้ำขังเหมือนกันนะเนี่ยขนาดอยู่ริมทะเล
แต่ว่าต้นปาล์ม
ไม่พักแล้วฮะกลับบ้านแล้วฮะ
เอาไม่ได้ไปแวะไปนอนไมอามี่เหรอ
ไม่มันนี่แล้ว
เอาไปอ้อมไมอามี่อีกรอบ
ไม่มีมันก็ไม่มี
ไมอามี่ไปอ้อมอีกรอบนึงแล้วก็ไปดิสนีย์แลนด์ต่อใช่ไหม
ไม่ใช่เรื่องแรงมันสูง
นี่วันนี้วันอะไรนะ
วันนี้วันพุธค่ะ
มุด
นะครับเห็นหลักหมุดหัวแดงๆนั่นนะครับ
ตามกันแล้วตามกันแล้ว
เขาจะเขียนว่า90 ไมล์ to Cuba นะครับ
ตกแป๊บเดียวน้ำสบายเหมือนบ้านเราเลย
จากตรงนี้ไปคิวบาเนี่ย90 ไมล์นะครับ
ไม่เป็นไรกับแม่จะมายืนต่อพวกเราเลย
อ่ะ
ถ้าเขาจะถ่าย
ก็ได้คิวยาวพอสมควร นะครับ แต่ข้างหลังเราก็อีกยาวนะครับ
แล้วเดี๋ยว โต้ถ่ายน้ำมนต์กับยายน้อยเนาะ
ได้ได้ไปถ่ายคู่ใช่ไหมเน้นคู่เลยนะ
ใช่ ไม่เดี๋ยวถ่าย น้ำมนต์นั้นถ่ายให้น้าน้อยป้าน้อยถ่ายให้น้ำมนต์น้ำมนต์ถ่ายให้ป้าน้อยแล้วก็โต้ถ่ายรูปคู่
น้ำมนต์ก็จะถ่ายให้โต้
เอาเราไม่มีคนถ่ายให้เลยอ่ะ
ก็ลุงกับป้าไง
<laughs> เอาป้าเขาถ่ายเขาไม่ถ่ายให้เราตี
คุณลุงใส่รองเท้าใหม่จะถ่ายให้ค่ะวันนี้
<laughs>
เขาชอบถ่ายรองเท้าคุณลุง
พูดไปเรื่อย
ให้โต้ถ่ายแล้วกันจะได้
เอาถ่ายแล้วตั้งแต่อยู่นู่นไนอากาล่า
ไม่งั้นก็ชั่วโมงหนึ่งก็ไม่เสร็จ
ตั้งไมอามี่ก็ถ่ายให้คุณลุงแล้ว
ถ่ายรองเท้าเหรอจะถ่ายรองเท้าเหรอ
ถ่ายรูปเดียวเลยไปเห็นตีนด้วย
โอ้เอาขนาดนั้นเนาะ
ไนอากาล่า ไม่ใช่ที่ไมอามี่ ก็เป็นเหมือนคุณลุง
นี่ไงเขาจะเขียน90ไมล์ถึงคิวบาร์ ตรงไปเนี่ยทะลุเลย
อ่า
มันจะตรงกันข้ามกัน อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้คุณลุงกับคุณต้อยก่อน
ได้
แล้วเดี๋ยวนะเอาเครื่องไหนเตรียมเลยนะ
ครับครับ ใช่
คุณลุงไปแล้วรีบยิ้มเลยนะฮะ
รีบยิ้มเลยฉีกยิ้มอย่างแรง
เดี๋ยวกล้องลงด้วยนะกล้องลงก่อนนะ
อ่า
แต่ตอนถ่ายรูปนะฮะ
ครับ
เอากล้องป้าก็ได้
ไม่กล้องผมนี่แหละจะ
อ๋อกล้องอ๋อโอเคโอเค
เตรียมไว้ละเตรียมไว้ละ
เราถ่ายไปก็
แล้วเดี๋ยวน้าก็ถ่าย
เก็บกล้องไม่ทันอีก
เดี๋ยวยื่น
ไม่แม่ยังไม่ได้เปิดกล้อง
Southernmost Point โอ้ยอ่านไม่ออกเว้ย อ่านไม่เห็นไม่ใช่อ่านไม่ออก
วันนี้น่าจะฝนตกเลยนะดูแล้วเนาะ
ดูแล้วมีเขา
มีเม็ดลงแล้วเนี่ย
มันทำท่า
มีเม็ด
ฝนตกไปแล้ว
จะตกแต่เช้าแล้วครับ
มีเม็ดลงแล้ว
คนที่เขา
นะ
ได้เข้าไปถ่ายแล้วเขาก็ แล้วจะให้ไปยืนทางด้านซ้ายหรือด้านขวา
แล้วแต่ชอบฮะแล้วแต่ชอบเลย
ไม่ได้ต้องยืนทางด้านขวาไอ้ทางด้านซ้าย
ป้าแล้วให้เห็นทะเล
ให้เห็นทะเลป้าจ้อมอยากเห็นทะเลไม่อยากเห็นรั้ว
เวลาถ่ายให้เห็นทะเลนิดนึงด้วย
ถ่ายเดียวถ่ายเดียวทีนึงถ่ายคู่ทีนึง
เฮ้ยไม่ โอ้ โอ้เอางั้นเลยเหรอ
เพื่อไงเพื่อ
เอาตั้งหรือนอน
เอาตั้งหรือนอนอีกก็ปัญหามันเยอะเนาะ
ตั้งหรือนอน
เดี๋ยว เดี๋ยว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 กับคู่เลยใช่ไหม
ครับคู่เลยครับคุณลุง
คู่แล้วก็เดียว
น่าเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวป้าเดียวป้าเดียวก่อน
เวลาเดี่ยว เวลาเดี่ยวนี่ขอคนละข้างได้ไหม
ไม่ได้เดียวคนเดียว
โอ้โห เห็นไหมล่ะเห็นไหม
เพราะบางสถานการณ์ต้องส่งคนเดียว
อ้าว เอาส่งเนี่ยเขาส่งคู่ไปด้วยมันก็ดีนะ
ไม่ได้พ่อเองพ่อต้องใช้รูปเดียว
เขาไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ใช้ไปไหนล่ะ จะถึงแล้วครับจะถึงแล้วครับ ใกล้แล้วเหลืออีก3 คิว อีก3 คิว นะครับอีก3 คิว ถ้าอยู่คนละข้างเดียวคนละข้างก็ดีนะ
ดูนก
นกครับดูแล้วครับนกครับดูแล้วครับ อยู่อีก2 คิว
แล้วก็ถ่ายรูปหมู่ด้วย
ไม่ฮะไม่เอาไปก่อน
หมู่หมู่ไม่ทัน หมู่ไม่ได้หมู่ไม่ได้คน
คนเยอะฮะคนเยอะ
เกรงใจเกรงใจ
เอารูปคู่อ่ะรูปเดี่ยวแล้วก็รูปคู่ไปเลย
อืม อ่า โอ้
เดี๋ยวคุณป้าเดินไปก่อนฮะเดี๋ยวถ่ายให้
ต้องคู่ทางนี้
แล้วเดี๋ยวตามด้วยคุณลุงนะ
พ่อต้องคู่ทางนี้ถึงจะส่องไปทางนู้นได้
น่า
เหมือนคู่นี้
คู่คนละข้างก่อนได้ไหม
ไม่เอาข้างเดียวกันนี่แหละเดี๋ยวแม่เขาไปถ่ายเดี่ยวก่อน
ฮะตรงไหนอ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวจะถึงแล้วถึงแล้ว
หนึ่งสอง โอเค
Key West Full Home of the Sunset ถึงคิวเราแล้วนะครับถึงคิวเราแล้ว
ยังฮะ
ทำไมเกินเหลืออีกคิวหนึ่งไง
ครับ
เหลือคิวหนึ่ง เขายังหา
เดี๋ยวน้ำมนต์ยืนตรงนี้นะเสื้อฟ้าเนี่ยนะฮะ เอาทางตั้งนะของผมนะ
มาคิวป้าต้าแล้วใช่ไหมคะ
เอาไปฮะคุณป้าด่วนเลยด่วนเลยเข้าไปยืนเลยประจำเลย
ไปเข้าไปเลยไป
ด่วนฮะด่วนด่วน
ตรงนี้แสงดี
ลุงเอาไว้นะ ลงแป๊บหนึ่ง
โอเคครับ
มา
ไปรีบออกไปเรียกไว้เร็วขอเดียวสัก
ป้าออกไปทางนู้นเลย เดี๋ยวกันโต้เขาเดี๋ยวให้โต้เสร็จก่อน
โอเค
ไปเลยไปเลย
ก็ นี่แหละครับนี่แหละครับมุ่งตรงไปทางด้านนี้ก็จะเจอ คิวบานะครับอีก90 ไมล์นะครับอีก90 ไมล์ นะครับวันนี้เราก็ได้มา ได้ถ่ายรูปกันแล้วนะครับได้ถ่ายรูปกันแล้ว นะครับ ก็ถึงตรงนี้ตรงจุด ตรงจุดนี้ก็จะขอ ถ่าย รูปคู่กับท่านสักหน่อยนะครับ รูปคู่กับท่านเป่าสังสักหน่อยนะครับเห็นละเห็นละ เห็นละ
เดี๋ยวจะถ่ายให้คือใครอะพ่อ
เห็นละ
คนนี้คือใครอะ พ่อกล้องลง
คือ
คนนี้คือใคร
เอาถ่ายคลิปให้นิดนึงถ่ายคลิปให้นิดนึง จะตั้งไว้แล้ว จับให้เห็นเท่านั้น ตั้งไว้แล้ว ตั้งแล้ว หรือเป่าสังด้วยเป่าสังด้วยเป่าสังด้วย
เห็นแล้วเป่าสั่งด้วยเห็นแล้ว
ครับ
พ่อคำคูณเขาอยากถ่ายมั่งนะคะ
ครับ
มาออกมาให้คนอื่นถ่ายมั่ง
ขอลงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากช่องคุณตาค้ำคูณกับแม่กระต้อย ด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ได้มาชม หลักหมุด ใต้สุดของอเมริกาอยู่ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็นับทางตรงจุดนี้
โอ้ป้ายังไม่ถ่ายตรงนี้เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยนะ
ตรงจุดนี้ ตรงจุดนี้ ขีดเส้นตรงไปเลยจะถึงคิวบาอีก90 ไมล์นะครับสวัสดีครับ
โตป้าขอถ่ายตรงจุดนี้ด้วยนะ เขาห้ามถ่ายป่ะ